สวัสดีครับพบกับป๋าจอนบอลเต็งวิเคราะห์บอลเด็ดประจำวันที่ 25 พฤศจิกายน 2568 นะครับสำหรับวันนี้ครับเชลซีครับเปิดบ้านกับบาร์เซโลน่าครับจะเป็นยังไงครับไปรับชมได้เลยครับ เช่นเคยนะครับเรามาดูกันที่แฮนดิแคปเปิดของทั้งคู่กันก่อนเลยนะครับนี่ครับ ต่อรองครับจะอยู่ที่ปปครับ เรททีมเหย้าหรือเจ้าบ้านครับ จะอยู่ที่ 0.8 โดยเฉลี่ยครับ นี่ครับ 0.8 นะครับ เรททีมเยือนครับ จะอยู่ที่ 0.9 โดยเฉลี่ยครับ เรามาดูแฮนดิแคปไหลกันต่อครับ ต่อรองครับยังอยู่ที่ปปครับ หรือครึ่งลูกนั่นเองครับปปนะครับ เรามาดูเรท ทีมเหย้าหรือเจ้าบ้านกันต่อครับ ไหลขึ้นครับ โดยเฉลี่ยแล้วเป็น1ทั้งหมดเลยนะครับ นี่ครับ เรามาดูเรททีมเยือนกันบ้างครับ โอ้โหไหลลงนะครับนี่ครับ โดยเฉลี่ยแล้วจะอยู่ที่ 0.8 นะครับ เราไปดูฟอร์มการเล่นกันต่อดีกว่าครับ และนี่คือฟอร์มการเล่น ของทั้งคู่นะครับเรามาดูกันที่ 10 นัดล่าสุดที่เคยพบกันของทั้งคู่กันก่อนเลยนะครับล่าสุดครับปี 2029 ครับ บาร์เซโลน่าครับ แพ้ให้กับเชลซีครับ 1-2 นะครับโอ้โห ใกล้เคียงกันครับบาร์เซโลน่าครับเอาชนะเชลซีครับ3-0 เช่นกันครับ และโดยรวม 10 นัดนี้ครับเชลซีครับ เอาชนะไปได้แค่ 3 นัดนะครับเสมอ 6 แพ้ 1 ครับ โอ้โห เรียกได้ว่าฟอร์มในอดีต ค่อนข้างแย่มากๆเลยนะครับ แต่ก็คืออดีตครับยังตัดสินอะไรไม่ได้ครับเพราะผ่านมานานมากๆแล้ว เราไปดู 10 นัดล่าสุดของเชลซีนะครับ นี่ครับ 10 นัดล่าสุดครับ ปี 2025 ครับเชลซีครับเพิ่งบุกไปเอาชนะครับเบิร์นลี่ครับ2-0 ครับและ ใกล้เคียงกันครับเชลซีครับเปิดบ้านเอาชนะกับวูฟแฮมตันครับ3-0 ครับและโดยรวม 10 นัดนี้ครับเชลซีเอาชนะไปได้ถึง 8 นัดครับเสมอ 1 แพ้อีก 1 นะครับ ถือว่า 10 นัดนี้ครับ สวยงามมากๆครับ เราไปดูฟอร์มการเล่นในบ้านของเชลซีกันครับ นี่ครับล่าสุดครับ 3-0 วูฟแฮมตันนะครับ และ แพ้ให้กับซันเดอร์แลนด์ครับ1-2 ครับ โอ้โห ฟอร์มการเล่นในบ้านของเขาค่อนข้างดูดีมากๆเลยนะครับ และ 10 นัดนี้ครับเชลซีเอาชนะไปได้ถึง 7 นัดครับเสมอ 1 แพ้แค่ 2 นะครับ เรามาดูทางฝั่งของบาร์เซโลนากันต่อครับ นี่ครับ ล่าสุดเลยนะครับบาร์เซโลนาครับเอาชนะกับแอตเลติก บิลเบาครับ4-0ครับและ บาร์เซโลนาครับเอาชนะ เซลตาบิโก้ครับ4-2ครับและโดยรวม 10 นัดนี้ครับ บาร์เซโลนาเอาชนะไปได้ถึง 6 นัดครับเสมอ 1 แพ้ไปถึง 3 ครับ เราไปดูฟอร์มทีมเยือนของบาร์เซโลนากันบ้างครับจะเป็นยังไงครับโอ้โห นี่ครับ ล่าสุดครับ อย่างที่พูดไปครับ บุกไปเอาชนะครับเซลตาบิโก้4-2ครับ และเสมอให้กับขับบูครับ3-3ครับ และโดยรวม 10 นัดนี้ครับเอาชนะไปได้ถึง 6 นัดครับเสมอ 2 แพ้อีก 2 นะครับ เราไปดูกันต่อที่หน้างานกันดีกว่าครับ และนี่คือหน้างานของทั้งคู่นะครับและหากครับใครสนใจทีเด็ดแบบฟรีๆครับ @jj78 ครับแอดเข้ามาได้เลยนะครับ @jj78 ครับ ทีเด็ดเมืองนอกครับทีเด็ดในประเทศครับ ทีเด็ดฟรีๆเน้นๆทุกวันครับแอดเข้ามาได้เลยนะครับ เรามาดูกันต่อครับเรท ต่อรองครับจะอยู่ที่ปปเหมือนเดิมครับ เรททีมเหย้าหรือเจ้าบ้านครับ จะอยู่ที่ 0.90 นะครับเป็นน้ำแดงด้วยครับ และเรททีมเยือนครับจะอยู่ที่ 0.81 เป็นน้ำดำครับ แต่ว่านะครับที่เราดูสถิติมาเมื่อกี้ครับ ทั้งคู่นะครับฟอร์มค่อนข้างสูสีมากๆนะครับ ในนัดนี้ครับผมขอเลือกเชียร์ไปทางบาร์เซโลนานะครับ นี่ครับ ไม่เสียใจแน่นอนครับและหากใครชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กด Subscribe หรือคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้ครับขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ